สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิพรบริยะค่ะ วันนี้จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายนะคะ ทั้งหมด 6 ท่าค่ะ โดยท่าแรกจะเป็นท่า leg extension ค่ะ แล้วก็ squat push up แล้วก็ knee up แล้วก็ superman แล้วก็สุดท้ายจะไปเป็นปั่นจักรยานกลางอากาศค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะ ท่าแรกเราจะใช้เป็นleg extension ค่ะ ก็คือเราจะมีอุปกรณ์ก็คือเก้าอี้นะคะ โดยเราจะนั่งลงไปบนเก้าอี้ค่ะ แล้วก็ กางขาเท่ากับช่วงไหล่นะคะ มือหลังตรง แล้วก็มือจับที่เก้าอี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเตะขาไปข้างหน้าค่ะ อย่างนี้นะคะ ข้างละ 8 ครั้งค่ะ ทำสลับกันนะคะ ทั้งหมด 3 เซตค่ะ พักระหว่างเซต 1 นาทีค่ะสำหรับที่ท่าที่ 2 นะคะ เราจะใช้เป็นท่า squat ค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือต้องกางขาเท่ากับช่วงไหล่นะคะ ที่มุมพอดีกับช่วงไหล่ค่ะ หลังจากนั้นก็ย่อลงไปค่ะ ประมาณให้ขา หัวเข่าไม่เลยปลายเท้าค่ะ แล้วก็คือให้ตั้งตรงเป็นมุมฉากค่ะ หลังตรงไม่งอหลังค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ ทั้งหมด 15 ครั้งค่ะ 3 เซตพักระหว่างเซต 1 นาทีค่ะ มาที่ท่าที่ 3 นะคะ ท่าที่ 3 เราจะใช้เป็น push up ค่ะ หรือว่าดันพื้นนั่นเองค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ ก็คือกางแขนในระดับเท่าหัวไหล่ค่ะ แล้วก็ หลังจากถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราอาจจะตั้งเข่าก่อนในช่วงแรกค่ะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายเราก็อาจจะให้ทำท่าเต็มไปเลยค่ะ ท่านี้นะคะเราก็จะทำทั้งหมด8 ถึง 10 ครั้งค่ะ แล้วแต่ความแข็งแรงค่ะ ทั้งหมด 3 เซตนะคะ พักระหว่างเซต 1 นาทีค่ะ แล้วก็มาต่อที่ท่าที่ 4 นะคะ เราก็จะใช้เป็นท่า knee up หรือว่าท่ากระโดดค่ะ โดย อันนี้นะคะก็คือกระโดดให้ หัวเข่าค่ะ แตะที่มือนะคะ เราจะทำอย่างนี้ประมาณ 30 วิค่ะ แล้วก็พักระหว่างเซต 1 นาทีทำทั้งหมด 3 เซตเหมือนกันค่ะ สำหรับท่าที่ 5 นะคะ เราก็จะใช้เป็นท่าซูเปอร์แมนค่ะ หรือว่า back up นั่นเอง แล้วก็ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ 6 ค่ะ เราก็จะใช้เป็นท่าที่ปั่นจักรยานกลางอากาศค่ะ แล้วก็ เราจะทำอย่างนี้นะคะ ประมาณ 45 วิค่ะ พัก 15 วินะคะ ทั้งหมด 3 เซตค่ะ ค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปฝึกทำตามลองทำดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ